ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับมอสอีกแล้วครับกับ ที พี เอ็ม Motor นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี สำหรับของรุ่น GTR นะครับคันนี้นะครับเป็น Nissan GTR รหัส อาร์ สามสิบห้า ครับรุ่น T-Spec ครับผมซึ่งคันนี้พิเศษมากๆครับเป็นตัวสี Midnight Purple นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสี Limited ด้วยมีเพียงแค่หนึ่งร้อยคันเท่านั้นเองคันนี้นะครับก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแท้ทั้งคันครับทั้งไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟ Daylight ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยจะมีในส่วนของตัวโลโก้นะแล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ร่องอากาศเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งด้วยครับให้มีความสปอร์ตแล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ที่สำคัญครับในคันนี้นะจะมีในส่วนของตัวเครื่องยนต์เป็น วี หก ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับผมคันนี้เนี่ยจะเป็น hand build ด้วยนะครับตัวนี้จะมีคนที่ทำเครื่องเนี่ยสลักอยู่ที่ฝาเครื่องด้วยซึ่งคันนี้เดี๋ยวผม insert ภาพนะเป็นตัวเครื่องฝาทองด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างต่อครับ มาส่วนที่ด้านข้างนะครับในคันนี้เนี่ยจะมากับล้อ Forged ขอบ ยี่สิบ สีทองปัดเงาแบบนี้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับอัปเกรดด้วยจากเบรกนะครับเป็นเซรามิก Brembo แท้นะครับตรงรุ่นจากโรงงานเลยซึ่งแรงม้าสูงมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าเนี่ยก็ต้องใช้เป็นเบรกที่เอาอยู่ด้วยนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยจัดเต็มมาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีโลโก้ GTR ด้านข้างนะครับแล้วก็มี Air Vent ครับเวลาตัวลมผ่านตัวซุ้มล้อเนี่ยจะได้รีดอากาศออกไปด้านข้างแบบนี้ครับ คันนี้เนื่องจากเป็นสี Midnight Purple นะครับสีเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเฉดครับมีสีเขียวสีดำนะครับแล้วก็จะเป็นเฉดสีม่วงด้วยถ้าเกิดตัวเนี้ยมันจะเป็นประกายอยู่ในตัวเองของตัวสีนะครับซึ่งตัวนี้เป็นสีที่พิเศษสุดๆแล้วก็หายากมากๆในไทยแต่ทาง ที พี เอ็ม มีพร้อมส่งมอบคือคันนี้เลยครับผมพาชมด้านท้ายครับ ก็มาส่วนที่ด้านท้ายนะครับในส่วนของตัวสปอยเลอร์หรือเป็น wing หลังเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็น signature ของทาง Nissan GTR นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการติดตั้งเพื่อหลักของ Aerodynamic นะครับมีในส่วนของตัวการตั้งค่าแล้วก็การออกแบบมาตามหลักวิศวกรรมเลยนะครับและในส่วนของตัวโลโก้นะครับก็จะมีในส่วนของรุ่น GTR ครับรุ่น T-Spec นะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็น Signature Light ก็คือเป็น Donut Ring นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยซึ่งตั้งแต่รุ่น อาร์ สามสิบสี่ อาร์ สามสิบห้า เนี่ยจะเป็นพิมพ์นิยมของตัว Nissan GTR เลยแล้วก็ส่วนของปลายท่อครับตัวนี้จะได้เป็นปลายท่อแบบไทเทเนียมนะครับก็จะเป็นเสียง Sport Exhaust ด้วยแล้วก็เป็น รถซิ่งเนี่ยก็ต้องมีปลายท่ออ่าเป็นไทเทเนียมแบบนี้ครับส่วนที่ไฟถอยนะครับจะเป็นเหมือนไฟ เอฟ วัน ครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับตำแหน่งของตัวสปอยเลอร์เอ่อ diffuser เลยนะครับผมตรงนี้เท่มากๆเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับ ในส่วนของด้านในนะครับมากับตัวพวงมาลัย multifunction ครับเป็นหุ้มหนังนะครับแล้วก็ตัดกับสีเขียวให้ตัดตัวในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ ภายในเนี่ยจะมีในส่วนของการตกแต่งที่ดูหรูหราแล้วก็เรียบหรูมากยิ่งขึ้นครับได้เครื่องเสียงเป็น Bose Surround System จากโรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอก็จะแสดงไม่ว่าจะเป็นตัวค่า temp ค่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยได้เป็น Alcantara ครับจากโรงงานเลยนะครับและในส่วนของตัวปุ่ม Start อยู่ด้านนี้ครับ หัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบหก Speed Dual Clutch ครับระบบขับเคลื่อนเนี่ยสี่ล้อเลยทีเดียวนะครับมีการเลือกปรับโหมดการขับขี่นะครับช่วงล่างแล้วก็ในส่วนของตัวอ่า Limited นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยแล้วก็แอร์อิสระซ้ายขวาครับในส่วนของเบรกมือก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ได้การตกแต่งแบบคาร์บอนแบบแห้งด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโลโก้ T-Spec ครับอันนี้เป็น command นะครับสำหรับ control จอกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของ Stitching ด้านบนครับ จะมีในส่วนของตัว Alcantara ครับแล้วก็เป็นบุนะครับเดิน Stitching ให้ดูหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตเท่มากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นเดิมนะครับแล้วก็ถ้าไงเดี๋ยวผมพาไปสรุปท้ายคลิปครับ ก็นะครับผมจะพามาสรุปท้ายคลิปกับตัว Nissan GT-R อาร์ สามสิบห้า T-Spec คันนี้ครับกับสีพิเศษ Midnight Purple นะครับทาง ที พี เอ็ม Motor ครับจำหน่ายอยู่เพียง สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับสำหรับราคานี้นะครับทางผมจะมี จี เอส ไอ Package ครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ออกรถกับทาง ที พี เอ็ม Motor เป็น Service Inclusive ครับสามปี หกหมื่น กิโลให้กับลูกค้าทุกท่านเลยถ้าออกรถซุปเปอร์คาร์กับทางเราเนี่ยก็จะได้ไว้วางใจในส่วนของการบริการหลังการขายนะครับมีการ service ให้ฟรีทุกอย่างเลยนะครับถ้าตรงไหนถ้าตรงนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจฝากติดต่อนะครับเบอร์มอสด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง YouTube ของมอสด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ